นะ ช่องอันเปิ้นฮ้องว่าหยังก็นักข่าวสื่อใหญ่นะเจ้า โทรมาพอดีนะเจ้า จะสั่งนะเจ้า ว่าแม่น้อยอู้หื้อฟังว่าหวานหวาน ว่าหวานขนาดไหนเจ้าเชฟยัน
หวาน หวาน หวานกรอบเจ้า
นะ หวานกรอบเนาะ เอา 5 โลนะเจ้า
เอา 5 โลบ่
ค่ะ ก้าส่งเต้าใดเจ้า
เดี๋ยวค่าส่ง ค่าส่งบ่เอาค่าส่งดอก
เหรอ
ขายตามนั่นน่ะ ตามสวนก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมบอก
เจ้า
ส่งที่อยู่มาเด้อ พี่จันหอม
เจ้า
ส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์มาเด้อเจ้า
เจ้า
ได้ส่งให้มื้ออื่นเลย
เจ้า
เดี๋ยวกำลังจะไปเอาอีก เอามาเมื่อกี้หมดแล้ว
โอ้ ขายดีแต๊ว่า
เออ ขายดียังว่า มันหวานเนาะ
เออ น้ำปลาร้าเหรอเจ้า เป๋นใดพ่อง น้ำปลาร้าได้กิ๋นแล้วเด้อ น้ำปลาร้าเชฟนะ
ได้กิ๋นแล้วบ่
ได้กิ๋นแล้ว เสี่ยบอยเอามาตี้บ้าน ตี้ครัวก๋างเนาะ
แล้วพี่จันหอมอยู่ไสตอนเนี้ย
ก็อยู่บ้านไงเจ้า
อยู่บ้านไหนคือมีครัวกลาง
เมื่ออยู่ปุ้นได้มีครัวก๋าง
อ๋อ
เออ ครัวก๋างแม่อยู่จ๋ำปาดงนครนะ
สิไปอีกวะล่ะ
จะไปวันเกิดลุงอะเจ้า บอกคุณลุงแล้วเจ้า
อ๋อ ดี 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 ดี
สั่งนะเจ้า เพราะว่าได้ยินว่ามันหวาน หวาน หวานเนี่ยเจ้า ก็เลยสั่งนะเจ้า
เด้อ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
นั่นแหละ มันจะได้กลับมาคือเก่า บ่ยากดอก คือเฮาอยู่นำกั๋น
เจ้า ขอบคุณมากๆ คงมีโอกาสได้ไปเพชรบูรณ์เนาะ ถ้าไปนี่มีคนขับรถไปอะ เดี๋ยวนี้มันไปไหนคนเดียวแล้ว บ่กล้าละ กั๋ว
โอ้
<laughs> ลูกคำสั่งแล้ว ได้กลับแล้วเจ้า เนี่ย เจ้าบ้านทิ้งไว้ตั้งแต่ตะเมินละ ตี้จริงเปิ้นหื้อกลับมันนะลูก ป้อมเจียหน้าแล้ว <laughs> ลูกคือแม่อยู่บ้านเฉยๆ ลูกบ่เอา แม่บ่เอาว่ะ ลูกคือตังยังบ่เอา เจ้า ใค่ไปก็บ้านลุงน่ะ ก็ใค่ไปเป๋น ใค่ไปอันอยู่ไปนั่นกะ นะ มันม่วน